สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่เบนกับพี่มินนะคะ ก็อยู่กันที่สนามชนโคสมหวังอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะคะ จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะทั้งพี่เบนแล้วก็ทั้งพี่มินแล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนก็ตื่นเต้นเช่นกัน เพราะว่าวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันแรกของเจ้าเวหานะคะ ที่ได้ลงสนาม หรือว่าเป็นหัวแรกที่ได้ชนนั่นเอง คู่ชนวันนี้ก็คือโนดนรวีวันมีชัยนะคะ หรือว่าเจ้าบัดดี้นั่นเองนะคะ นี่น้องแนน comeback นะคะ แม่ของเจ้าส้มๆนะคะ ก็มาให้กำลังใจด้วยวันนี้ พี่เป็นถึงกับดมยาดมเลยนะคะ เพราะว่าทั้งร้อนทั้งตื่นเต้นมั่วไปหมดเลยทุกคนผลการแข่งขันวันนี้ก็คือเจ้าบัดดี้คว้าชัยชนะกลับบ้านไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะ แพ้หรือชนะก็คือกีฬาค่ะ เล่นกันเพื่อความสนุกสนานและมิตรภาพนะคะทุกคน เจอกันไหมคะ